สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญ หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ วัดอมรินทร์นะครับสองสี่แปดแปดนะ เป็นเหรียญเก่านะ นะแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นยันเถาะแบบนี้นะ หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ วัด อมรินทรารามบางหว่านะครับ เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับ เหมือนหลายๆเหรียญยุคเก่านะ แบบนี้นะครับ จะเป็นเรียบๆนะครับ แต่ว่า ถ้าในองค์ที่สวยบางทีจะเห็นรอยตะไบนะ แต่เราต้องไม่เห็นฟันตัดก่อนนะ แต่จะเห็นรอยแบบเหมือนเลื่อยแล้ว ปั๊มไปชนขอบกระบอกเนี้ยได้นะครับนะ นะเนี่ยจะไม่ค่อยผ่านการใช้มาแล้วนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ เพราะว่าปั๊มกระบอกนี้จะ มีตัว บังคับนะครับ เลย ไม่มีหูนะ ทรงนี้ทรงไข่ นะครับ นี่นะครับด้านหน้านะ สึกนะเหรียญนี้ขออภัยนะถ้าแบบตำหนิมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูนะครับ แต่ดูธรรมชาตินะ สีเนี่ยนะน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยนะ มันชอบขึ้นกับพระแท้นะครับ ธรรมชาตินะครับ เนี่ยนะเส้นพวกนี้มันไม่ค่อยคมแล้วนะครับ เนี่ยปกติของแท้มันของสวยๆคมมากนะ ตรงนี้จะมีเส้นแบบวิ่งเลยนะถ้า สวยๆนะครับ นี่นะใต้เกศจริงๆจะมีสองขีดตรงนี้นะ อันนี้มันจะไม่เห็นแล้วนะ ผมไม่ ไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยจะมีขีดนะ อันนี้มันจะมีอยู่ขีดหนึ่งนะเห็นนิดนึงนะ ตรงเนี้ย พยายามหาจุดที่ลึกๆนะที่ไม่โดนนะครับ แต่มันก็ยังดูได้ว่าเป็นพระแท้ดูแบบความคมลึกชัดนะ นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีแตกถ้าสวยๆนะมันจะคมเป็นสันเลยนะในรอยแตกนะครับ นะรอยแตกพวกนี้นะเนี่ยตรงเนี้ย นี่นะอันนี้ก็ยังคมนะรอยแตก นะหรือว่ารอยแบบ ตรงเนี้ย นี่กับตรงนี้นะ สวยๆนะครับก็อยู่ประมาณแสนนะครับนะสวยๆดำๆนะ สภาพนี้อยู่หลักหมื่นต้นๆนะครับ เสียดายที่ หน้าท่านนี้ แบนเลยนะแบนราบนะครับ แทบจะไม่เห็นหน้าตาแล้วนะครับแบบนี้อยู่หลักหมื่นต้นๆนะครับ หมื่นกว่าบาทสองหมื่นนะครับบวกลบนะราวๆเนี้ยนะ ว่ากันอีกทีนะส่วนดำๆเนี่ยลมดำเต็มๆเนี่ย ประมาณแสนนะครับ นะครับ บวกลบแล้วกันนะ มันแต่ละเหรียญมันพูดราคายากนะแต่ว่าไกด์ให้ได้นะพอไกด์นะ นะพอขายไม่ผิดราคานะ ถ้าเราอยากขายแพงเราต้องขายเองนะครับ แต่ถ้าเราขายเองไม่ได้เราต้อง ให้เซียนไปเป็นอาชีพเขานะครับ นะ อ่าแบบนี้ของเชื่อมเผื่อใครเจอนะครับ ก็รับเช่านะ นะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับที่ Line ไอ ดี at sign Guncm นะ at sign Guncm นะครับยินดีรับเช่าพระนะครับ เนี่ยมีตัวแอดนะตัวแอดสำคัญนะครับถ้าไม่ไม่มีตัวแอดเนี่ยเป็นไลน์ ส่วนตัวนะแต่ว่ามันเต็มนะครับแอดไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครแอดได้ก็แอดนะครับ ไม่ว่ากันได้หมด นะครับแต่ใส่แอดเนี่ยแอดได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับขอบคุณครับ